ศึกวอลเลย์บอลไทยลีกคู่ต่อมาเป็นบิ๊กเกมใน Friday Night เลยนะครับเป็นการเจอกันระหว่างรองแชมป์เก่าทรูแบงค็อกยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของแชมป์เก่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับก่อนที่จะไปตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับความพร้อมทั้งสองทีมไปเริ่มกันที่ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดของโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานที่เพิ่งคว้ารางวัลโค้ชยอดเยี่ยมประจำเดือนที่ผ่านมานะครับล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะ บี จี ปทุมยูไนเต็ดมา สองศูนย์ นะครับทำให้พวกเขาไม่เสียประตูในบ้านติดต่อกันเป็นเกมที่สี่แล้วนะครับเกมนี้ไม่มีปัญหาเรื่องผู้เล่นติดโทษแบนนะครับแต่ก็ยังเช็คการบาดเจ็บของแนวรับคนเดิมอย่างโมเดลทอมเบียนะครับแต่นอกนั้นไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าคนที่ลงมาแทนก็ฟอร์มดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางพุทธินันท์วรรณศรีหรือว่าจะเป็นทางสุพรรณทองสงนะครับส่วนตัวหลักอย่างเอเวอร์ตันกอนคาเวสก็ยังคงปักหลักเป็นกระดูกสันหลังในแนวรับโดยมีทางนิติพงษ์เสลานนท์แล้วก็พิรพัฒน์นชชัยยาคอยดูแลริมเส้นนะครับส่วนผู้รักษาประตูยังคงเป็นปฏิวัติคำใหม่เหมือนเดิมส่วนแดนกลางฟอร์มการเล่นร้อนแรงทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางทศวรรษลิ้มวรรณเสถียรปกเกล้านันท์แล้วก็ธิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับส่วนสามแนวรุกมามุดดาฮาวิลเลนโมต้านะครับแล้วก็ลุ่งรัฐภูมิจันทึกพร้อมลงสนามเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับโดยมีบาเซลจาราดีนะครับเป็นตัวสอดแทรกอีกครั้งนะครับข้ามไปที่ทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดของอาร์เธอร์ปาปาสนะครับเกมที่ผ่านมาก็เฉือนเอาชนะโปลิเทโลไปอย่างระทึกครับสองประตูต่อหนึ่งเกมนี้นะครับขุมกำลังของปราสาทสายฟ้าก็เริ่มจะกลับมาแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่าบรรดาตัวหลักค่อยๆสลัดอาการบาดเจ็บกลับมาช่วยทีมได้เพิ่มขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นคิมมินฮยอกพีรดลชำรัศมีรวมไปถึงดาวซันโวไทยลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาอย่างสุภชัยใจเด็ดที่ถูกเปลี่ยนตัวลงไปเป็นตัวสำรองนะครับในเกมล่าสุดก็มีโอกาสลงสนามเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับขณะที่ขุมกำลังอื่นๆยังอยู่กันครบนะครับแนวรับก็ยังคงมีดีออนสครูนะครับเป็นตัวหลักอยู่ที่จะยืนคู่กับใครนะครับด้านข้างก็มีศศลักษณ์ไหประโคนรวมไปถึงสุพรปีนากาโพครับที่ยืนเป็นตัวหลักนะครับโดยทางกัปตันต้นนฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดมก็สภาพร่างกายยังไม่สมบูรณ์ผู้รักษาประตูยังเป็นศิวลักษณ์นะครับด้านกลางโกลันเขาสิทธิ์แล้วก็ธีรทรบุญมาทันก็น่าจะประสานงานร่วมกันนะครับส่วนนิโคลาคาโดโซลอสนาดูโมย่านะครับรวมไปถึงลามิลซาดาเยฟนะครับก็พร้อมที่จะโจมตีแล้วก็สร้างสรรค์โอกาสทำประตูให้กับทีมต่อไปนะครับแล้วก็สุภชัยใจเด็ดก็มีโอกาสลุ้นออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงในเกมนัดนี้ด้วยความน่าจะเป็นของเกมนะครับต้องบอกว่าเป็นเกมที่สนุกสูสีนะครับแม้ว่า ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดจะเล่นในบ้านของตัวเองนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เปรียบบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมากนักสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าปราสาทสายฟ้าเองก็มีสถิติการเล่นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตดีมากๆเช่นเดียวกันนะครับซึ่งพวกเขาแพ้ที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เพียงแค่สองเกมเท่านั้นนะครับหนึ่งในนั้นก็คือการแพ้ทรูแบงค็อกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับเกมนี้เชื่อว่าทางบุรีรัมย์น่าจะเล่นอย่างรัดกุมนะครับเช่นเดียวกันกับทางทรูแบงค็อกเองก็ไม่น่าจะผลีผลามแล้วก็เน้นรัดกุมเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็จะพยายามเน้นเกมรับให้มากกว่าเดิมนะครับเชื่อว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะอึดอัดนะครับแล้วก็เป็นเกมที่ชิงไหวชิงพริบแล้วก็ ชิงว่าทีมไหนจะเล่นได้ผิดพลาดน้อยกว่ากันนะครับเมื่อดูภาพรวมแล้วโอกาสจบลงด้วยผลเสมอมีสูงแต่ถ้าจะให้เลือกทีมชนะก็ยังเชื่อว่าทางปราสาทสายฟ้ามีภาษีดีกว่านะครับโดยเฉพาะการฉกฉวยโอกาสการเล่นลูกเซตพีซหรือว่าการเล่นลูกเตะมุมพวกเขาเล่นได้เนียนกว่าแล้วก็เล่นได้อันตรายแล้วก็มีลูกสูตรค่อนข้างเยอะกว่านะครับน่าจะเป็นที่เด็ดสำคัญนะครับในช่วงเวลาสำคัญในการฉกฉวยโอกาสทำประตูในจังหวะเหล่านี้ได้นะครับแต่ว่าโอกาสแบ่งแต้มกันมีสูงมากกว่าครับ